คอดี้พี ถั่งเช่าผสมโสม สนใจสั่งซื้อโทร ไอช้อปปิ้ง 02-238-8999 ไวท์ลัคกี้คลินิก แค่เจอก็โชคดี
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ IPM Update กับลูกปลาสิบโปไทยค่ะ และในวันนี้นะคะจะมีงานอีเวนต์อะไรดีๆ มาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมบ้างนั้นไปชมกันเลยค่ะ
ฮาเก้น-ดาส ไอศกรีมพรีเมียมชื่อดังระดับโลก ชวนเติมความสดชื่น คลายความเหนื่อยล้า ไปกับฤดูกาลแห่งความสุข ช่วงเวลาแห่งมิตรภาพและเสียงหัวเราะของคนที่คุณรัก พร้อมร่วมเฉลิมฉลองไอศกรีมช็อกโกแลต 2 รสชาติใหม่ล่าสุด ได้แก่ ไอศกรีมรสดาร์กช็อกโกแลตกานาชแอนด์แอลมอนด์และไอศกรีมรสเบลเยียมช็อกโกแลตแอนด์เฮเซลนัทที่มาพร้อมรูปแบบสติ๊กบาร์ที่เป็น limited edition รังสรรค์จากความชำนาญและวัตถุดิบระดับพรีเมียมชั้นยอด ตามแบบฉบับความอร่อยโดยสูตรเฉพาะของฮาเก้น-ดาส พร้อมจัดกิจกรรม Häagen-Dazs The Chocolate on Everyone's Lip Don't Hold Back โดยดึงหนุ่มหล่อขวัญใจสาวๆ เจมส์ธีรดลสุภพันธ์พินโย แบรนด์เอมบาสเดอร์คนแรกของฮาเก้น-ดาสประเทศไทย แท็กทีมหนุ่มเท่หน้าใสเพื่อนซี้ อย่างปอร์เช่ศิวกร อดุลสุทธิกุล แห่งวงทรินิตี้ มาร่วมสร้างสีสัน และเล่นชาเลนจ์มินิเกมแบบ exclusive กับแฟนคลับอย่างใกล้ชิด ตามสโลแกน Together is better when you don't hold back อยู่ด้วยกันและทำให้มันสุดของฮาเก้น-ดาส
ค่ะก็วันนี้นะคะก็ถือเป็นโอกาสอันดีนะคะที่ เราเองเราเข้าใกล้สู่เทศกาลนะคะปลายปีนะคะเราอยู่ห่างกันมานานนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยถือโอกาสเปิดตัวไอศครีมใหม่ซึ่งเราคาดหวังว่าไอศครีมใหม่เนี้ยค่ะจะมอบความสุขให้กับทางผู้บริโภคนะคะผู้บริโภคจะได้มีโอกาสได้ใช้เวลาร่วมกันนะคะในช่วงปลายปีนี้แล้วก็ enjoy กับไอศครีมรสชาติใหม่ของเราค่ะ
แล้วครับผมอย่างวันนี้ที่เราได้มีงานอีเวนต์เนาะเปิดเหมือนเปิดตัวรสชาติเลยก็ที่ผมชอบทั้งสองรสชาติผมว่าเป็นคนที่ชอบทานช็อกโกแลตอยู่แล้วแล้วทีนี้คือสองรสชาตินี้ออกมาเลยตอบโจทย์ครับผมที่จริงคือมีอีกหลายๆรสชาติที่ออกมาก่อนหน้านี้แล้วคือทุกตัวผมว่า Häagen-Dazs เป็นแบรนด์ไอศครีมที่ใช้วัตถุดิบพรีเมียมเราเลยรู้สึกว่าเรา คือกินแล้วมั่นใจอะว่าอร่อยแน่นอนครับผม
ขอบคุณค่ะ
ก็อยากฝากทุกคนนะผมโดยเฉพาะคนที่ชอบทานช็อกโกแลตเนาะคือมีทั้งแบบ ดาร์กช็อกโกแลตที่เป็นขมด้วยแล้วก็ตัวที่เป็นเบลเยียมช็อกโกแลตนะครับผมที่คือ คนชอบช็อกโกแลตไม่ควรพลาดที่จะลองนะครับผม
ก็ขอฝากด้วยนะคะสำหรับไอศครีม Häagen-Dazs ค่ะ วัตถุดิบทุกอย่างที่เราใช้นะคะ เป็นวัตถุดิบพรีเมียมนะคะ แล้วก็เราก็คาดหวังว่าไอศครีมทั้งสองรสชาตินี้เนี่ยจะมอบความสุขให้กับทางผู้บริโภคทุกท่านนะคะ ฝากด้วยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างนะคะสำหรับงานอีเวนต์ดีๆที่ลูกปลานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้สำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการ IPM Update ลงแล้วนะคะ ลูกปลาและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ